ครับ โอเคผมอัดวิดีโอแล้วโอเคนะครับ ในบทนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงการ Set up credential ของ Google นะครับ โดยในส่วนของ Google นะฮะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อย่างเช่นกรณี Google Sheet นะฮะ ไม่ต้องไปขอ credential อะไรมากแล้วแค่ sign in ด้วย Google ก็ใช้งานได้เลย นะฮะมีแค่ Service ตัวเดียวของ Google Sheet นอกนั้นขอหมดเลยนะฮะ เมื่อวานเพิ่งไปเช็คอัปเดตมานะครับ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวผม demo ให้ดูแล้วกัน ใครที่ทำไปแล้วก็ถือว่าทวนแล้วกันเนาะใครที่ ทำไม่ทันลองทำตามอีกทีนะครับ แบบเร็วๆนะครับ ตอนนี้ผมมีเป็นชื่อว่า test workflow แล้วกันเนาะ ครับ สมมติผมต้องการนะ connect เข้า Google Sheet นะผมมา search Google Sheet โอเคนะฮะ Google Sheet Google Sheet จะทำอะไร ก็แล้วแต่นะก็คือเราสามารถสร้าง spreadsheet ใหม่ได้ สมมติเรายังไม่เคยมี spreadsheet มาก่อน เราก็สร้างนะ create spreadsheet แต่ถ้าเรามีอยู่แล้วนะฮะเราก็อาจจะมา append or update append คือเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลง update นะฮะหรือ get row คือไปดึงข้อมูลมาเห็นว่ามีอยู่แล้วดึงข้อมูลมา หรือไปอัปเดตใหม่นะมีของเดิมอยู่แล้วแก้ไข นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำ action อะไร นะครับ สมมติผมติ้งต่างว่าผมจะ append row แล้วกันเนาะ append row นะพอเข้ามาปุ๊บนะฮะมันจะเข้ามาตรงนี้
อาจารย์เชิญ
ครับ
ลงทะเบียนก่อนไหมครับ
ขอบคุณครับพี่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเอาผมไม่ได้เปิดเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พูดไปด้วยแล้วพี่ลงทะเบียนไปด้วยพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ลงทะเบียนวันที่3เช้านะครับ แป๊บหนึ่ง เปิดก่อน5คะแนน โอเคเปิดแล้วเข้าไปคัดรูมด้วยนะฮะ ระหว่างนี้ก็ฟังไปด้วยลงทะเบียนไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไปเนื้อหาบรรยายและไฟล์ดาวน์โหลดวันที่3ดาวน์โหลดรอไว้เลยนะครับ โอเค ครับ โอเคนะเดี๋ยวสมมติผมจะยุ่ง Google Sheet นะครับ Sheet นะครับ วิธีการนะสมมติเราถ้าเรายังไม่เคยมีอยู่เลยสมมติไม่เคยมีนะเราต้องมา create new credential ใหม่ แต่ถ้ามีแบบนี้ความหมายคือมีอยู่แล้ว เห็นเนาะมีก่อนหน้านี้มี1อันละ นะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีหรือจะต้องการมีอันใหม่นะก็ create new credential นะครับ create new credential ปุ๊บ นะเห็นไหมของ Google Sheet เนี่ยฮะไม่ต้องมาใส่นะ Client ID Client Secret เลย นะที่เราต้องไปขอ นะก็คือ Client ID กับ Client Secret แต่ของ Google Sheet เขามีอัปเดตใหม่คือไม่ต้องขอ นะฮะเพราะเขาคงน่าจะศึกษามาแล้วล่ะ ว่าคนเล่น Google Sheet เยอะแล้วเข้ายาก ก็บายพาสตรงนี้ไปเลย นะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นกังวลเหมือนกันเนาะเคยสอนหลักสูตรสั้นๆนะวันสองวันเนี้ยถ้ามานั่ง set up credential พวกเนี้ย ไม่ทันแน่เลย นะครับ แต่พอเห็นตรงนี้ปุ๊บก็สบายใจขึ้นเลย สอนถ้าวันหรือ2วันนะใส่ Google Sheet อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งอย่างอื่นนะครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ จริงแล้วเนี่ยเรา set up ชื่อตรงนี้ก็ได้ โอเคเนาะนั่งตรงนี้เนาะ พอดีผมเป็น test Google Sheet credential อันนี้เป็นชื่อเฉยๆไม่ต้องซีเรียสนะ สมมติเรามี credential หลาย ๆ ตัวนะเราก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็แค่ sign in with Google ตรงนี้ นะครับ sign in with Google ปุ๊บ มันก็ถามว่า Gmail อะไรโอเคนะ Gmail อะไร เราก็เลือก Gmail ที่เราใช้อยู่นะครับ พยายามใช้ Gmail ตัวเดียวกันโอเคเนาะ คือถ้ามันอะไรก็ตามที่พอดีผม set up ไว้เนาะ เป็น two step verify นะครับบางทีถ้ามีอะไรที่สำคัญนะ มันจะฟ้องเตือนอย่างนี้ ผมก็ไปกดมือถือว่า ใช่คุณไหม ใช่ เบอร์อะไรนะเบอร์ 41โอเค มันก็จะถามว่า n8n Cloud ต้องการ access Google Account นะ ก็กด continue ปุ๊บ หลังจากนี้นะ มันจะมี connection successful นะครับก็คือถ้าขึ้นแบบนี้เขียวๆเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เขา connect ได้แล้ว connect ได้แล้วคืออะไรฮะ เราสามารถไปทำอะไรก็ได้แล้ว ไป append or update ไป create ไป get row ไปทำนู่นทำนี่ได้หมดเลยนะครับ กรณี append or update นะ มันก็จะไปอ่านเอกสารเรามา มันก็ไปอ่านเอกสารเรามาทั้งหมดเลย ชื่ออะไรนะครับ ถ้าเราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะ มันก็จะปรากฏตรงนี้เลย นะครับ ชีตอะไรนะ เรามีชีตเดียวชีตหนึ่ง จะทำอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มันก็ไปอ่าน ตัวคอลัมน์ต่างๆมา แล้วให้เราไป match นะครับ นี่คือในส่วนของการขอ credential ของ Google Sheet ซึ่งง่ายมากเลย นะฮะ ก็แป๊บเดียวล็อกอินได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนอกจาก Google Sheet ยุ่งหมดเลย โอเคเนาะ ผมไม่ใช้คำว่ายากนะ ผมใช้คำว่ายุ่งนะครับ เพราะว่ามันมีขั้นตอนเยอะนิดหนึ่ง นะครับ ยกตัวอย่าง Google Doc นะครับ Google Doc สมมติผมบอกว่า จะไปอัปเดต Document แล้วกัน มีอยู่แล้ว ไออัปเดต Document คือมีอยู่แล้วนะต้องการอัปเดต นะครับ ตอนนี้ผมจะขอ credential เห็นเนาะผมมี 2 อันละนะครับ อันที่ 3 แล้วกันเนาะ ตั้งชื่อนะฮะ test Google Doc นะ credential รอบนี้สังเกตไหมฮะ มันมี 3 ตัวนี้ OAuth Redirect URL Client ID Client Secret OAuth Redirect URL ก็คือเอาอันเนี้ยไปแปะฝั่ง Google เห็นว่าไปแปะฝั่ง Google แต่อันนี้คือเอาฝั่ง Google นะมาใส่ในช่องนี้ เห็นเนาะมันต้องมีการคุยกัน มีการคุยกันระหว่าง n8n Flow ของเรากับตัว Google Cloud นะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเอาอะไรฮะ ต้องหา 2 ตัวนี้ให้ได้ โอเคเนาะสองตัวนี้ได้แล้วเอานี้ไปแปะฝั่งเขาให้ได้นะครับ วิธีการนะไปที่ Google Search คำว่า Google Cloud โอเคนะ Google Cloud ไปเข้าที่ cloud.google.com เนาะ cloud.google.com ให้ทำการ sign in ด้วย Gmail นะฮะ Google Account ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่เราใช้ใน n8n นะ พยายามอย่าข้ามตัวกันนะฮะ ข้ามตัวกันมันจะมีปัญหานิดหนึ่งมันจะยุ่งนะ มันต้องมีการ authenticate ด้วยนะพยายามใช้ตัวเดียวกัน เสร็จแล้วนะฮะ ไปที่คอนโซลครับ พอคอนโซลปุ๊บนะฮะ มันจะเห็นตรงนี้คือชื่อโปรเจกต์ของเรา นะเรามีได้หลายโปรเจกต์นะฮะหนึ่งโปรเจกต์ก็จะ generate 1นะ client ID กับ1 secret client secret นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าของอันนี้ให้ทั้งหมดกี่โปรเจกต์นะ น่าจะประมาณ 10อ่ะ เพราะเมื่อวานมันฟ้องผมว่าเหลืออีก 5 นะครับ เสร็จแล้วนะผมถ้าเรามีอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าไปใช้ที่ไหนอะไรยังไง จริงเราต้องจดไว้หน่อยนะ โปรเจกต์นี้ไว้ใช้กับงานไหน โปรเจกต์นี้ไว้ใช้กับงานไหน นะครับ คือบางทีเราทำเนี่ยฮะ วันนี้เรารู้ว่าทำกับโปรเจกต์นี้นะ พอวันหน้าทำเยอะๆๆๆไปเล่นโปรเจกต์นู้นทีโปรเจกต์นี้ทีนะครับ แล้วเข้ามาดูทีตายแล้วเต็มไปหมดเลย แล้วไม่รู้โปรเจกต์ไหนของเราใช้กับที่ไหนนะครับ ไปที่ New Project แล้วกันเนาะถ้าไม่เคยทำมาก่อน ไอ้ <laughs> โดนบอก เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ มันบอกว่าของผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอายังไงดี เดี๋ยวเอาของที่อื่นแล้วกัน อ๋อ เดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไม่ละอีกเมลนึงฮะ แสดงว่าได้แค่5ตัวเนาะ จะรอดไหมเนี่ย อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ลองดูนะคุณไปเลือกตรงนี้ เลือกมุมซ้ายมือนะ New Project อ้าว อันนี้รอดเฉยเลย อันนี้เยอะ เยอะกว่าด้วย สงสัยมันคงดูนะว่า Account ไหนเป็นไงอ๋อ อันนี้พอดีผมจ่ายอันนี้ด้วย น่าจะจ่ายเงิน ผมจ่ายเงิน อันนี้ซื้อ Gemini เนาะอันนี้จะซื้อ Gemini แล้วก็ได้เนื้อที่ฮาร์ดดิสก์มานะครับ แล้วก็ผมน่าจะได้โปรเจกต์เพิ่มด้วยนะครับโอเคนะ เราก็ต้องมาตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ Project ID is globally unique identifier ก็คือต้องห้ามซ้ำกับคนอื่นโอเคอ๋อเมื่อวานเป็นไปได้แต่พอตั้งชื่อบางอันอาจจะไปซ้ำหรือเปล่าเนี่ยนะครับ โอเคงั้นก็ n s n ไก่ dev อะไรเนี่ยไม่มีปุ๊บน่าจะสร้างได้โอเค พอสร้างเสร็จแล้วระวังนิดนึงนะตรงซ้ายมือเนี่ย บางทีมันไม่เปลี่ยนนะฮะต้องไปเรียกตัวของเรานะฮะ n s n ไก่ dev ที่ผมเจอบ่อยๆ ของผมเองเลยเนาะ AAA set up ไปทำไมมันใช้งานไม่ได้เนาะเพราะว่าเลือกโปรเจกต์ผิดนะครับ เราต้องเลือกโปรเจกต์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับอันต่อมานะฮะเราต้องหาวิธีในการไปเปิด service ต่างๆก่อน ไปเปิดไป enable นะครับอันแรกคือเราบอก Doc ใช่ไหมฮะ Google Doc Google Doc มันจะมีคำว่า Google Doc API นะครับ Google Doc API เราก็ไปเปิด service นะฮะ enable Google Doc API Google Doc เสร็จแล้วนะ ถ้ามีเวลาก็เปิดตัวอื่นต่อไปเลย โอเคเนาะเราก็เปิดตัวอื่นต่อไปเลย เช่น Google Drive แบบนี้นะครับ Google Drive ไป enable นะครับไป enable โอเคเราไปเปิด Doc เปิด Drive แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็หาคำนี้ให้ได้ฮะ OAuth Consent Screen เห็นนะเราไปหาคำว่า OAuth Consent Screen ซึ่งมันอยู่ตรงหน้านี้เลยนะฮะหรืออยู่อีกที่หนึ่งฮะ Hamburger Menu API and Service เอ้ยอยู่ที่นี่ฮะ อยู่ที่ Hamburger Menu API and Service แล้ว OAuth Consent Screen เห็นไหมฮะตรงไหนก็ได้นะครับ เห็นเนาะมันมีสองที่ หลักการคือหาคำนี้ให้ได้ OAuth Consent Screen นะครับ พอ OAuth Consent Screen แล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้ นะมันยังไม่มียังไม่ได้ config นะให้กด get start เสร็จแล้วนะให้สร้างชื่อ app name เปลี่ยนว่า app name ชื่ออะไรก็ได้ fn ตั้งชื่อเดียวกับชื่อโปรเจกต์แล้วกัน นะครับ แล้วก็แต่ที่สำคัญคืออันนี้ ต้องเป็นอีเมลของเรา นี่เป็นอีเมลของเรา กด next ครับ อันนี้คือ app information ตะกี้ อันนี้คือ audience ผู้ใช้งานเนี่ยมีใครบ้าง นะถ้าเราเป็นอีเมลในองค์กรนะเราสามารถ set internal ได้ ให้คนเฉพาะในองค์กรเนี่ยเราใช้นะแต่ถ้าเราเป็นอีเมล @gmail แล้วใช้ทั่วๆไปอะไรเนี่ยให้เป็น external ครับ กด next ครับ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลต่อตรงนี้ contact information กด next finish I agree to Google API กด continue ฮะ ให้มีเครื่องหมายถูกทั้งหมด อ๋อโอเค เข้าใจแล้วพี่ของถ้าของเราใช้ของฟรีทั่วไปน่าจะได้5นะฮะแต่ถ้าของเสียตังค์จะได้เยอะกว่านะครับอันนี้พอดีผมเสียตังค์เนาะ นะครับก็เลยได้เยอะนิดนึงนะครับ ที่มันแปลกอย่างคืออะไรป่ะ <laughs> มันลบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่เพิ่มให้เราด้วยนะฮะผมเจอคือลบแล้วมันก็ไม่เพิ่มให้ กดที่ create ครับ โอเค OAuth Consent Screen ตอนนี้เรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับเสร็จแล้วนะมันจะมีคำว่า create OAuth client โอเคนะ create OAuth client นะครับ ในส่วนของ create OAuth client นะฮะเซตอะไรบ้างนะ หลักการง่ายๆคือเจออะไรดอกจันเนี่ยเซตให้หมดนะครับ Application Type เป็น Web Application Name เราก็ใช้ของเขาเลยชื่อ Web Client นะฮะ ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะ Authorize Redirect URL Authorize Redirect URL ตะกี้จำได้ไหมเราดูใน n8n เราบอกว่าจะต้องเอาของที่นู่น มาใส่ที่ฝั่งนี้ add URL กันเนี่ยต้องมาใส่ที่ฝั่งนี้ เราต้องเอาจาก n8n 4เนี่ยฮะ เอา node ตะกี้ฮะ credential เนี่ยเอามาใส่ช่องนี้ นะครับ งั้นเราก็กลับไปที่ตัวในส่วนของ n8n เห็นไหมจำได้ไหม OAuth redirect URL นะฮะ ก็ copy ไป click to copy นะครับ แล้วก็เอามาใส่ช่องนี้ เสร็จแล้วกด create ปึ้ง พอ create แล้วเขาจะให้ client ID มานะ client ID เราก็ copy ฮะ เอาไปใส่ใน Notepad ก่อนเก็บไว้นะเราก็จดไว้นิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ client ID อะไรนะครับแต่ที่เราต้องการอีกตัวคือ client secret ได้ ID มาแล้วนะ กดโอเคนะครับต่อมาครับ ไปเปิดตัวนี้ฮะ edit นะ client secret เขาจะซ่อนอยู่ข้างล่างข้างนี้ฮะ copy ตรงนี้มาไปใส่ โอเคเนาะแต่ถามว่าสองตัวนี้ไปใส่ที่ไหน เห็นว่า client ID เอา copy ไปใส่ในโหมดของตัวนี้ client ID ID ก็มองเหมือน user ID อ่ะ user ID client secret ก็มองเหมือน password เนาะเสร็จแล้วก็ sign in with Google แต่รอบนี้ผมน่าจะ sign in ไม่ผ่าน เพราะว่าผมใช้คนละอีเมลกันเนาะถ้าหลังจากนี้ปุ๊บเราก็ sign in with Google นะครับพอ sign in with Google แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้ามาว่า app not verify อะไรอย่างนี้ app not verify แล้วก็เอ้ยยังไม่ขึ้นตรงนั้น มันจะฟ้องว่า user ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราลืมเซตอีกที่หนึ่งฮะเห็นเนาะเราลืมเซตอีกที่หนึ่งก็คือเราไปเซตตรงนี้ฮะเซตตรงนี้เซตที่ตัว audience ตรงนี้ฮะที่ audience นี้ในส่วนของ audience ตรงนี้นะฮะตรง test user ตรงนี้ฮะให้ add user ของเราไป เดี๋ยวเนาะ user ของเราไป save พอ add ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเข้าไปใหม่ที่ตรงตะกี้นะครับพอเซฟเรียบร้อยนะฮะมันจะให้ on sign in with Google นี้ปุ๊บมันจะบอกว่า this app is not verified นะฮะให้เรากดติ๊กถูกให้หมดเนาะติ๊กถูกให้หมดปุ๊บแล้วก็เซฟปุ๊บมันจะ connect ได้เลยเป็นสีเขียวๆก็จะใช้งานได้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ service ของพวก Google ได้นะครับ Google Doc Google Drive นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการ set up credential ของ Google นะครับ